สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้พบกับคุณครูน้ำในรายวิชา ศิลปะอีกครั้งนะคะ และในวันนี้ บทเรียนที่เราจะเรียนกันคือเรื่องอะไร นักเรียนทราบหรือยังเอ่ย เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ เรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ เรามาทำความรู้จักเรื่องของงานปั้นด้วยวัสดุและอุปกรณ์ต่างๆ ที่เราจะใช้ในการปั้นนะคะ คุณครูจะอธิบายให้นักเรียนเข้าใจนะคะว่า งานปั้นเนี่ยคืออะไร เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ งานปั้นนะคะก็คือการนำเอาวัสดุที่มีความอ่อนนะคะ ก็หมายความว่ามันนิ่มนั่นเอง ที่สามารถนำมารวมกันหรือแบ่งแยกจากกันได้นะคะ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการปั้นคร่าวๆก็มีดังนี้นะคะ ภาพที่หนึ่งนะคะก็คือดินเหนียวที่นักเรียนรู้จักกันดีนะคะ แล้วก็สองดินน้ำมันที่พวกเราใช้ปั้นในการเรียนในทุกๆครั้งนะคะ แล้วก็สุดท้ายก็คือขี้ผึ้งนะคะ วัสดุเหล่านี้เป็นวัสดุที่สามารถหาได้จากธรรมชาติและก็เป็นวัสดุสังเคราะห์ที่มนุษย์สร้างขึ้นนั่นเองค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ นักเรียนต้องไปทำความเข้าใจก่อนนะคะว่า โดยการปั้นเนี่ยนะคะ เราจะใช้วิธีในการบีบ ขยำ นวด ตัด ขัด ขูด แล้วก็นำมาปะนะคะ วิธีใดวิธีหนึ่งที่สามารถนำมาผสานกันได้นะคะ เด็กๆ คุณครูจะอธิบายในเรื่องของลักษณะของงานปั้นให้นักเรียนเข้าใจนะคะ อ่าลักษณะของงานปั้นนะคะ จะเป็นลักษณะที่เป็นสามมิติมีความกว้าง ความยาวและความลึกนั่นเองนะคะ โดยโดยการที่เราสามารถมองเห็นได้รอบด้านของงานปั้นนะคะ ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับงานที่เป็นภาพวาดนะคะ ก็จะสามารถเห็นได้แค่สองมิติเท่านั้นเอง คือความกว้างและความยาวนะคะ เด็กๆ ต่อมานะคะ เรามาทำความรู้จักวัสดุก่อนที่จะไปถึงขั้นตอนในการปั้นก่อนนะคะ วัสดุในการปั้นนะคะ มีอะไรบ้าง แล้วความหมายของวัสดุนั้นคืออะไร เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักพร้อมๆกันเลยค่ะ วัสดุที่ใช้ในการปั้นนะคะ หรือนำมาปั้นนั่นเองนะคะ ก็เป็นวัสดุที่สามารถนำมาปั้นได้นั้นจะต้องมีความเหนียวนิ่มนะคะ สามารถยึดจับกันเป็นก้อนๆได้ ทรงตัวได้ตลอดเวลาที่เรากำลังปั้นอยู่ มีความคงทนไม่แตกสลายง่ายในขณะที่เรากำลังปั้นนะคะ และเมื่อเวลาเราปั้นเสร็จแล้วเนี่ย ซึ่งวัสดุเนี้ยนะคะ จะต้องสามารถหาได้จากธรรมชาติและมนุษย์สร้างขึ้น ที่คุณครูได้กล่าวไปข้างต้นนั่นเองว่า วัสดุสังเคราะห์กับวัสดุที่หาได้จากธรรมชาตินั้นมีอะไรบ้างนะคะ เด็กๆ วัสดุที่หนึ่งนะคะก็คือดินเหนียวนะคะ เป็นวัสดุธรรมชาตินะคะ ที่หาได้จากธรรมชาติ ที่สามารถยึดยึดเกาะกันได้ดีเลยนะคะ หาได้ง่ายและประหยัดค่ะ วัสดุที่สองคือดินน้ำมันนะคะ เป็นวัสดุที่ใช้สำหรับการปั้นโดยเฉพาะเลยนะคะ มีหลากหลายสีให้เลือกนะคะ ในดินน้ำมันมีคุณสมบัติคือมีความหนืดเหนียวไม่แข็งตัวนะคะ ปั้นง่ายไม่ติดมือนะคะ สะดวกในการเก็บด้วย และก็วัสดุที่สามนะคะ ก็คือแป้งสาลีนั่นเองค่ะ แป้งสาลีเป็นการนำเอาแป้งสาลีเนี่ยมาพรมกับน้ำแล้วก็นวดให้เข้ากันนะคะ ในขณะที่นวดแป้งอยู่นะนะคะ เราสามารถใส่สีโปสเตอร์นะคะ ผสมเข้าไปให้ มีความ เกิดสีขึ้นมานะคะ หรือใช้สีผสมอาหารในการนวดแป้งปนกันไปได้นะคะ จนจะเกิดเป็นสีต่างๆที่เราต้องการแล้วจึงนำไปปั้นนะคะ เด็กๆ และวัสดุสุดท้ายนะคะ ที่นักเรียนเห็นเป็นก้อนๆก็คือกระดาษที่ผสมกาวนะคะ เป็นวัสดุที่นำเศษกระดาษนะคะ มาแช่น้ำจนเปื่อยยุ่ยนะคะ แล้วจากนั้นก็นำไปคลุกเคล้ากับกาวลาเท็กซ์ที่พวกเราชอบเรียกกันว่ากาว ที โอ เอ นั่นเองนะคะ ที่เป็นสีขาวๆ หรือแป้งเปียกนะคะนำมาผสมกันจนเข้ากันนะคะ แล้วก็สามารถนำมาปั้นได้นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะมาต่อกันที่อุปกรณ์แล้วนะคะ ไม่ใช่วัสดุแล้วนะคะ นักเรียนแยกให้ออกนะคะ เมื่อสักครู่คือวัสดุที่สามารถนำมาปั้น ตอนนี้ก็คืออุปกรณ์ที่ใช้ในการปั้นนั่นเองค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการปั้นนะคะ เราสามารถหาซื้อได้ทั่วไปนะคะ เพราะว่าจะมีอุปกรณ์ที่สำเร็จรูปแล้ว หรือว่าเราสามารถหาได้รอบๆตัวเรานะคะ เพื่อนำมาดัดแปลง แล้วก็ใช้ในงานปั้นได้ แต่มีข้อแม้คือต้องไม่เกิดอันตรายในขณะที่ทำงานนะคะ ต่อไปนะคะเราไปดูอุปกรณ์กันนะคะ ว่าอุปกรณ์คร่าวๆที่ใช้ในการนำมาปั้นนะคะ และใช้ในงานปั้นเนี่ยมีอะไรบ้าง หนึ่งนะคะก็คืออุปกรณ์ที่ใช้สำหรับตกแต่งลวดลายในรูปภาพที่เราเห็นจะมีลักษณะเป็นไม้ แต่ว่าก็จะมีเป็นพลาสติกด้วยนะคะสองกระดานรองปั้นนะคะ เป็นกระดานที่ใช้สำหรับรองเพื่อป้องกันไม่ให้วัสดุเนี่ยมีความสกปรกนะคะ เปื้อนเราก็จะต้องมีกระดานรอง หรือนักเรียนสามารถใช้พลาสติกรองคลุมอีกชั้นหนึ่งก็ได้นะคะสามนะคะก็คือไม้นวดดินนะคะ นวดเพื่ออะไร นวดเพื่อให้ดินมีความนิ่มแล้วก็ปั้นได้ง่ายนั่นเอง ถ้าเราไม่ใช้ไม้เราสามารถใช้ขวดในการนวดได้นะคะ แต่ต้องไม่เกิดอันตรายในการทำงานด้วยนะคะ สุดท้ายนะคะก็คือไม้จิ้มฟันนะคะ ใช้สำหรับในการตกแต่งชิ้นงานที่มีขนาดเล็กและลวดลายเล็กๆนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เมื่อสักครู่คุณครูได้อธิบายในเรื่องของ วัสดุและอุปกรณ์ที่ใช้ในการปั้นแล้วนะคะ สัปดาห์ถัดไปจะเรียนเรื่องอะไร จะมาทำความรู้จักในเรื่องของอะไร เดี๋ยวเราไปติดตามพร้อมๆกันเลยนะคะ และนักเรียนที่ยังไม่ส่งงานค้างของคุณครูที่เป็นเรื่องของการปั้น ให้นักเรียนทำส่งให้เรียบร้อยนะคะ วันนี้ไม่มีการบ้านนะคะเด็กๆ ขอให้นักเรียนมีความสุขในการเรียนวิชาอื่นๆ และในวิชาศิลปะ สวัสดีค่ะ